เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมทางสายน้ำนั่นก็คือเรือยาวเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีเที่ยวชิงชนะเลิศไอ้หนุ่มจากเชียงราย ก็เจอกับไอ้เข้ร้ายแห่งเมืองพิจิตรเข้าเทียบทุนแล้ว คอกคลายจูเนียร์ หรือว่าชาละวันตัวเล็กการจากกรรมการฝ่ายจัดและกรรมการฝ่ายเทคนิคครับ คู่ดูเดือดบ่ายวันนี้ที่ได้รับ นั่นคือ พันแสงและจักรนารายณ์ รับรางวัลดูเดือดไปครับพันแสงและจักรนารายณ์คู่ดูเดือด